เอกลักษณ์แห่งอนาคต The New Mu-X สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้พาแฟนๆ Isuzu มาชมภาพทีเซอร์ของ Isuzu Mu-X รุ่นปรับปรุงใหม่ หรือว่ารุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบห้า เอกลักษณ์แห่งอนาคตที่สุดของรถแห่งโลกอนาคต พร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว เอกลักษณ์ของผู้นำยานยนต์ The New Mu-X ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่เหนือกาลเวลา ด้านท้ายมีเอกลักษณ์ของผู้นำ ชุดไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่ พร้อม Daytime Light ส่องสว่างตอนกลางวัน และไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เส้นสายของตัวถังที่ทอดยาวจากด้านหน้า รับกับชุดไฟท้ายที่ออกแบบใหม่ กันชนด้านท้ายที่มีเอกลักษณ์แบบใหม่ ชุดไฟท้ายที่ล้ำสมัย ทอดยาวจากฝั่งซ้ายจรดฝั่งขวา ดึงดูดทุกสายตาบนท้องถนน โดยอัตลักษณ์จิตวิญญาณแบบไลฟ์สไตล์ของผู้นำแห่งโลกอนาคต ยนตกรรมเครื่องยนต์ของ Isuzu ยังมั่นใจในขุมพลัง หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ผ่านมาตรฐาน Euro Five พร้อมเทคโนโลยี ดี พี เอฟ ช่วยลดมลพิษทางอากาศ ประเภทไฮโดรคาร์บอน และคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยลดมลพิษทางอากาศประเภทฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม รวมไปถึงเทคโนโลยีที่เผาไหม้เขม่าไอเสียแบบอัตโนมัติ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในโลกอนาคต พลังงานไฟฟ้า ในส่วนโมเดลของ Isuzu ก็ได้มีการนำรถต้นแบบอย่าง Isuzu D-Max M เอส อี วี รถแห่งโลกอนาคต มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ลิตร ทั้งสองเครื่องยนต์นี้จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ขุมพลังไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดจนกระทั่งเป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Isuzu Mu-X เองรุ่น Minor Change นี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือนรถออกนอกเลน และดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลนอัตโนมัติ พร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอส รวมไปถึงแท่นชาร์จแบบไร้สาย หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ภายในห้องโดยสารจะถูกตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม รวมไปถึงแท่นชาร์จแบบไร้สาย ยู เอส บี แบบ Type C Type A หน้าจอเรือนไมล์แบบใหม่ ไฟส่องสว่างเวลาเปิดประตู ในส่วนของราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า จนไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ทั้งนี้เป็นเพียงการคาดการณ์ราคาเท่านั้น ในส่วนสเปค ถ้าให้มาเหมือนกับที่ขายอย่างต่างประเทศก็จะได้ประมาณนี้ หน้าจอสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แท่นชาร์จแบบไร้สาย กล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา รวมไปถึงตัวกล้องบันทึกวิดีโอ ระบบเตือนความปลอดภัยต่างๆ ถ้าใส่มาให้เหมือนออปชันอย่างต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับลูกค้าที่จะได้ใช้รถเหมือนกับตัวที่ส่งออก และก็ราคาไล่เลี่ยกัน สาวก Isuzu มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยใต้คลิปนี้ครับผม